เลือดข้าต้องการเลือดมากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้ทำลายทุกอย่างแกจงฆ่าลิลลี่ซะ
จี Long G
หึ มีอะไรหรือเปล่าลิลลี่
จู่ๆนายก็นิ่งไปเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรนะฉันก็แค่
ช่างมันเถอะ ฉันไปเจอใบปลิวนี่ข้างนอกมาน่ะ
ข้างนอกเธอออกไปได้ไงนะ
เอ่อ เอ่อ คือ
ลิลลี่เด็กดื้อต้องโดนอะไรเธอรู้ไหม
ช่างมันเถอะนะ อ่านใบปลิวที่ฉันให้ไปก่อนสิ
ก็ได้ เอ๋ใบปลิวนี่มันใบปลิวสมัครเข้าโรงเรียน Mysterious High School นี่ อือหือ
ยิ้มอะไรของนายเนี่ย ขนลุก ทำอะไรของนายเนี่ย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
นี่นายยังไม่จบกับเรื่องนั้นอีกเหรอเนี่ย
ไปเข้าเรียนที่โรงเรียนไง
ไปฉันนะไม่เอา <laughs>